สวัสดีครับทุกคนครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา ซ่อมตัวนี้ครับ กระจังหน้าแว่น ของDATSUN 620ครับ มันมีอยู่แล้วครับ แต่มันชำรุด เบี้ยว แล้วก็อันนี้ก็เก่ามากหลุด กลัวจะซ่อมครับ มันมีอยู่แล้ว จะดัด ให้มันเป็นรูปทรง ให้เข้าที่ ตัวนี้เป็นของติดรถมาเลยนะครับ นี่มันหลุดครับ ไม่รู้ว่า แต่ก่อนนี้เขาจะซ่อมหรือว่างัดหลุด ไม่รู้วิธีถอด เนี่ยครับ มันจะมีสลักเนี่ย หลุด บางอันก็อยู่แต่เบี้ยว ผิดรูป เดี๋ยวจะมาไล่เคาะให้มันเข้ารูปใหม่ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ของมัน น่าจะของเทียมตัวนี้ ตัวนี้หลุด ไอตัวเคาะตัวทำสีใหม่นี่พอทำได้ แต่ไม่รู้จะหาวิธียังไงที่จะเอาตัวเนี้ย เชื่อมกับแว่นนี้ได้ นั่งคิดอยู่ว่าจะไปให้ร้าน ทำประตูเหล็กอลูมิเนียมเขาจะมีเครื่องเชื่อมไหม ตัวนี้เขาจะเป็นเครื่องย้ำมานะ เครื่องอาร์คมา แต่ทีนี้ไม่รู้ว่ามันชำรุดหรือว่าคนที่เขาไม่รู้อ่ะมันต้องมี ความรู้การถอดด้วย เพราะมันมีเนี่ย คลิปมันเนี่ย บิด ให้ตรง แล้วค่อยถอด คนไม่รู้ก็คงจะเอาไขควง งัดออก แล้วตัวแว่นนี่มันย้ำมาเนาะ มันงัดนิดหน่อยมันก็คงจะหลุดแล้ว คงจะไม่รู้วิธีถอด ผมกำลังนั่งคิดว่าจะให้ร้าน ที่ไหนเขาจะ เชื่อมให้ผมได้ ร้านแรกก็คิดไว้ว่าเดี๋ยว จะไปให้เขา ไอ้ร้านที่รับทำประตูเหล็กอ่ะ มันน่าจะมีเครื่อง เชื่อมเกี่ยวกับสแตนเลส ถ้าไม่ได้จริงๆก็คิดไว้อีกร้านหนึ่งคือร้านบัตรกี ใช้ความร้อนบัตรกีตะกั่ว บัตรกีข้างหลังให้มันอยู่ มันมีแค่สี่ที่จะยึดมีสี่มุมเนี่ยสี่ขา เดี๋ยวล้างก่อนแล้วก็ดัดให้มันเข้ารูปก่อน เดี๋ยวไปหาร้านที่เขารับ เชื่อมให้ผมได้ มีเปล่าไม่รู้เนี่ย แพงนะครับหายากด้วยตัวนี้ เห็นใหม่ๆซื้อขายกันเป็นระดับหมื่นราคาเนาะ อันนี้ก็มันมีอยู่แล้วก็ซ่อมใช้ครับ สภาพก็ เนี่ยอย่างที่เห็น เดี๋ยวลองไล่เคาะให้ได้รูปก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาร้าน เชื่อมขาให้ กระจังหน้าตัวนี้นี่เห็นในกลุ่ม บางเจ้าลงขายนี่ไม่มีแว่นนี่ก็หลักพันนะครับนี่ไม่มีแว่น บางเจ้าก็มีแว่นขายอย่างเดียวนี่ก็ หลักพัน แต่ของผมมันมีอยู่แล้วเนี่ยก็จะซ่อม เอาไปใส่ ติดปัญหาอย่างเดียว หาร้านเชื่อมขาให้ผม ทำสีพอทำเองได้ดัดพอดัดเองได้ นี่ครับขายึดตัวเนี้ยมันเป็นขาเสียบออกมา แล้วก็บิดล็อก ทั้งสี่ขา เราก็หาครีมเนี่ย บิดให้มันตรงรูแล้วก็ปลดออกมาได้เลยเนี่ย ใครไม่รู้ก็เอาไขควงไปงัดดิเสียของหมด เดี๋ยวผมก็จะงัดออกมาทุกอันก่อน เอ้ย เดี๋ยวผมก็จะบิดถอดออกมาทุกอันก่อน นะครับ ผมว่าคนไม่รู้มากกว่า ไปงัด ไม่รู้วิธีถอดอ่ะ เนี่ยมันบิด อย่างเดียวเนี่ย บิดให้ตรง ก็ออกแล้ว นี่ครับถอดออกมาเรียบร้อย ถ้าสภาพสมบูรณ์มันต้องมีหลักสี่หลักอย่างนี้ครับ แต่นี่มันหลุดครับนี่หลุด เหลือนี่เหลือสอง อันนี้ต้องไป เชื่อมหรือบัดกี ไม่รู้ร้านไหนจะทำให้ได้ร้านท่อไหม ท่อไอเสียก็มีเชื่อมอลูมิเนียมเนาะ หรือลงกลึง เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่า ร้านไหนจะซ่อมให้ผมได้ แต่ตอนนี้ต้องมาดัดแว่น มันเบี้ยวมันบุบอันนี้เนาะโค้งเลยนี่ นี่ครับ ต้องดัดก่อน โค้งมาก มันเข้า กรอบนี่ไม่ได้ มันต้องเข้าสนิทพอดี ตัวนี้เดี๋ยวก็ล้าง พ่นสี ล้างสักนิด เผื่อจะได้เห็นความใหม่ ถอดออกมาไม่ได้ใช้นี่ก็ ไม่20 ปีแล้วหรือ กระจังแว่น หูยึด หกหูนี่ยังดีอยู่เลยนะครับไม่มีหัก จะมีอยู่ตรง ใต้แว่นมี รอยฉีกหน่อยนึง ถือว่ายังสมบูรณ์ อยู่ที่ขาแว่นนี่เองมัน หลุด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ให้ช่างเขาโมดิฟายให้ จะทำเป็นสีอะไรดีเนาะ ใหม่ๆสภาพดีๆนี่ราคา ตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่น หลักพันนึง 4-5 พันนี่ก็ถือว่าหนักอยู่ครับ ไอเรามีแล้วนี่ก็แต่งใช้สิครับ ตอนนี้ผมมาใช้ ให้ช่างร้านหม้อน้ำบัดกีให้นะครับเพราะว่าหา ที่จะย้ำเขาเรียกอะไรอาร์ค ตัวเนี้ยมันไม่มีร้านรับทำให้นะครับ ผมมาปรึกษาพี่เขาแล้วว่าทำได้แต่มันจะเป็นรอยเชื่อมครับรอยไหม้นะครับรับได้ครับไม่เป็นไร
นิดหน่อยครับเป็นนิดหน่อย
ครับ เขาเรียกอะไร arc pot เนาะ arc pot มันไม่มี อันนี้เขาทำมาจากโรงงานก็หายากนะ
เราต้องแบบกินหัว
บัดกีตะกั่วครับ นี่นะครับใครมีปัญหาเรื่องแว่นซ่อมแว่นนะครับ ผมใช้บริการร้านที่ซ่อมหม้อน้ำครับนี่ครับ ไอเชื่อมแก๊สตะกั่วเลยครับ เป็นรอยไหม้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม หาสีอะไรโครเมียมพ่นทับไม่เป็นไร ขอให้มันยึดได้อย่างเดียว เครื่องมือเราไม่มีเราก็ใช้นี่แหละครับแก๊ส
ตั้งยากนิดหน่อย
ไปถามร้านเชื่อมอะไรนะอาร์กอน เขาก็ไม่รับ ขนาดหม้อก๋วยเตี๋ยวเขาบอกยังทะลุ ก็เลยผมเอา เชื่อมบัดกีตะกั่วดีกว่า เป็นแนวทางนะครับใครจะซ่อมแว่น ที่มันชำรุดนี่แนะนำครับ
ทำยากเหมือนกันนั่นแหละ
ยากนะ
เล็ก
มันบางด้วยเล็กด้วย ผมก็ซื้ออันนั้นมาได้อะไรกาวแบบนี้ พ็อกซี่ครับผมกลัวไม่อยู่ อย่างนี้แน่นอนกว่า
เดี๋ยวลองดูก่อน เนี่ยสีมันจะดำยังไง
ไม่เป็นไรครับ เราซ่อมเนาะ
ติดไหมนะเดี๋ยวต้องลองดูก่อน
เราปัดเงาหายไหมพี่
ก็เดี๋ยวลอง
ลอง มีที่ปัดเงาอยู่
ล้างครับแล้วมันปรับ มันเป็นไอ้เขาเรียกอะไรมันเป็นเหล็ก
เหล็กเนาะ เหล็กชุบ
มันไม่ใช่สแตนเลส
ไม่ใช่สแตนเลส
มันก็พอได้อยู่ครับนิดหน่อย
อ๋อได้แล้วเราซ่อมอ่ะ
ได้อยู่หรอพี่
ใช่ ดีกว่าเกา
ดีกว่าเยอะ
<laughs>
นี่ไงพี่ลองดู แต่มันจะต้องถ้าจะให้ดีมันต้อง ใส่ตะกั่วเยอะกว่านี้ผมต้องใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวต้องรอลูกน้องมาก่อนให้ลูกน้องมาช่วยจับ
อ๋อ ได้ได้ ไม่เป็นไร โอ้ดีกว่าเดิมครับไม่ใช่ดีกว่าเดิมดีกว่าที่จะเอากาวหยอด
นี่มันก็ใช้ได้เลยแหละ
ใช่
อยู่เลยแหละ
เพราะว่ามันติดแล้วมันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรครับ ถ้ามันมีใครไปงัดไปอะไรไม่เป็นไร นี่มันเป็น อะไรเขาเรียกอะไรเหล็กชุบนะครับไม่ใช่อลูมิเนียมไม่ใช่เหล็กนี่ เหล็ก
เดี๋ยวต้องรอลูกน้องก่อนนะ
ได้ครับ
ใส่ไปกินข้าว ไปครับ ที่ลงที่ไหน เดี๋ยวไปหาลวดมาใหม่อีกอันหนึ่งไหม เอาไปกด รอบๆนี่ ว่ามันจะยากให้ตอนเรานี่นะ เดี๋ยว กดลงแบบ กดเข็มอ่ะลง น้อยๆไม่ต้องจิ้มมาก อ่ะ ทำได้อีกลวงหนึ่งแบบ ได้ ได้ ไม่มีเสีย
งานละเอียด จะไปหาตัวอาร์คพอร์ตที่ไหนจะมีนะพี่นะ
ครับ
เพราะว่าทำมาจากโรงงาน ตอนนี้เป็นการโมขานะครับ ขามาไม่ครบครับ นี่ครับ ขามันหาย ให้ช่างโมให้นะครับ ขาดหกขา
นี่เพราะ
นี่นะครับ หลังจากที่ผมไปเสาะหาร้านที่ ซ่อมขา ยึดแว่นกระจังหน้านี่แล้วนะ ก็ไปได้ร้านหม้อน้ำ เขา บัดกรีเชื่อมแก๊สให้เนี่ย อยู่ดีกว่า ของเดิมอีกนะครับ แน่นปึ๊กเลยนี่ แข็งแรงครับ ตอนนี้ก็มาทำความสะอาดและล้างแฟบ ตอนแรกก็ว่า ตรงที่รอยเชื่อมรอยบัดกรีเนี่ยมันจะเป็นรอยไหม้ ก็ลองมาล้างแฟบดูแล้ว รับได้ครับ ไม่มี รอยไหม้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเอาวีนอนขัดตอนประกอบอีกที ขั้นตอนต่อไปผมก็จะ มาเก็บสี เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกที เพราะว่าสีที่ ซื้อมาซ่อมล้อแม็กก็ยังเหลือ ก็พอใจมากเลยครับ หาร้านซ่อมขานี่ได้แล้วครับ ใคร ที่มีแว่นและขามันหักนะครับ นี่ไปให้ร้านหม้อน้ำเขาเชื่อมให้ครับนี่ อยู่ปึ๊กเลยครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ พ่นสีโครเมียม แล้วก็เคลือบเงา แห้งดีแล้วครับ ตอนนี้ก็จะมากรอบ แว่นใส่ครับ อันนี้ไปซ่อมแว่นมาแล้ว แว่นที่สมบูรณ์จะมีขาสี่ ขานะครับ แต่ละอัน ตอนนี้เราก็จะมาประกอบ เทียบ มันจะตรงขา รูมันนี่ ก็จะประมาณนี้ เราก็ดัดให้มันตรงรูเนี่ยครับ เสียบลงไป นี่ไงเรียบร้อย มันจะโผล่มาตรงนี้เนี่ย เราก็บิดเลย บิดทีละมุม นะครับ บิดเอาครับ ตอนแกะก็บิดออก ดัดให้ตรงแล้วก็ค่อยดึงออกไม่ใช่งัดข้างหน้านะครับขาหักหมด ไอ้ที่ไปซ่อมมาก็เพราะขาหัก แล้วก็ ดัดให้มันตรงเข้ารูปแล้วก็บิด ให้มันอยู่แค่นั้นเองครับ ทำให้ด้านนั้นก็ใส่ให้ตรงรูอย่างเดียวครับ จะมีล็อกของมันแล้วก็จะมี ขอบของมันให้มันตรง มันจะลงล็อกของมันพอดีอย่างนี้นะครับ สองอันนี้จะคนละ ขามเยื้องกันครับ เสร็จแล้วครับ แว่น กระจังใส่เรียบร้อย นี้จัดตัวนี้ไหมครับ โลโก้ครับโลโก้ นี่นะครับ แพงเหมือนกันครับตัวนี้ สั่งใน Lazada ครับอันนี้ นี่ ไว้ข้างบน น็อตล็อก เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาถอด อันนี้ออกครับ ตัวนี้จะเป็น กระจังแบบไม่มีแว่น แต่ตัวนี้ มีแว่นคู่ตัวครับ ได้ทำการซ่อม แก้ไขขาแว่น พ่นสีกระจังใหม่ ใส่โลโก้ใหม่ รอแล้วครับ เดี๋ยวถอดเปลี่ยนครับผม ถอดเปลี่ยนกันไม่ยากนะครับ มีน็อตแฉกอยู่ครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ ไขควงแฉกครับ ถอดง่ายๆครับ มีกี่ตัว 6 7 8 ตัวครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ยังจะมีซ่อมอะไรหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดได้ทำอะไรอีกจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ มีอีกหลาย รายการที่จะทำนะครับ ก็จะซ่อมให้มันสมบูรณ์ที่สุดครับ ครับเสร็จสำเร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ได้ซ่อม ขาแว่นกระจังหน้าของ DATSUN 620 ครับ เรียบร้อยครับ ก็ทำตามความสามารถของตัวเองที่ทำได้ครับ ตามความถูกใจของเรานะครับ เอาก็ คิดว่าดีที่สุดละ ถ้าเกิดดีกว่านี้ก็ต้องจ้างเขาแล้วครับ นี่ครับกระจังเก่า อันนี้กระจังหน้าในคู่ตัวเลยนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยครับ แต่รถ เกิดอุบัติเหตุก็เลยถอดออกไปแล้วมาใช้ตัวนี้ครับ ผมก็ได้มาซ่อมบำรุง ทำให้มันดีขึ้นครับ เพื่อจะเตรียมรถไปงานที่สุพรรณนะครับ ด่านช้างสุพรรณบุรีวันที่ 24 25 26 พฤศจิกายนนะครับ ใครมีรถDATSUN 521 620 720 นะครับ เอาไปร่วมงานที่ด่านช้างจังหวัดสุพรรณครับ ไปนับสถิติร่วมกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ รถคันนี้ยังมีซ่อมอีกหลายอย่างครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ